เฮ้ยอะไรนะ อะไรอ่ะจะแอคเหรอ จะแอคหรือจะให้เอาดีๆเอาดีๆจะแอคหรือจะให้เฮ้ยคนดีเหรอ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เรามี140,000แล้วครับท่านผู้ชมแต่สวัสดีครับแกผมเกมมิทู Channel วันนี้มาอยู่กับเกม Growagarden เหมือนเดิมนี่ EP นี้ EP ที่2ใครยังไม่ดู EP ที่1ก็ไปดูกันได้ที่ช่องปึ๊บนี่นะ ไปเรามาเริ่มกันเลย Let's go อะไรเนี่ยเปิดมาก็เอา food in your garden มัดโจบาทมันคืออะไรวะ ไม่ใช่ของเราเนี่ย นี่มันอ๋อมันหน้านี้ได้โอเค โอ้ยเติบโตเติบโต อุ้ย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 นี่ไง นี่ที่เราเลี้ยงไว้เมื่อวานได้เติบโตแล้ว มันเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เก็บให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วกลับไปเก็บไปทำทุน มันจะได้เติบใหญ่อีกรอบโอ้โหแล้วจากวันนั้นผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนเราก็ผ่านมาแบบ1วันเต็มๆเลยนะ เนี่ยมันก็เติบใหญ่ขึ้น กดยังไงวะ นี่ผมเล่นใน PS5 นะครับท่านผู้ชม ภาพอาจจะไม่เหมือนเมื่อวานอาจจะดูดีขึ้น แต่ถ้าคนชอบ แบบคอมพิวเตอร์ก็ สามารถ แอดบอกข้างล่างได้นะครับ โอเค อะไรทำไมเก็บไม่ได้ อะไรอ่ะวิ่ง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 วับวับ ไม่ทำไมมันเก็บไม่ได้โอเค I want to sell in my inventory เนี่ยเราจะ sell ทุกอย่างในชีวิต I want to sell my inventory อุ้ยโอ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า 5,000 เลยเหรอ นี่ เราก็จะแบบมีเงินไปทำทุนกันต่อ แล้วแบบ เราจะซื้อสิ่งที่แพงที่สุดที่เราจะซื้อได้เลยนะครับท่านผู้ชม มีอะไรบ้างนะ tomato อุ้ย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  4,000 นั่นมันอะไรกันน่ะ bamboo seed โอเค bamboo อะไรอ่ะ อ๋อนึกว่ามันแบบให้ฟรีไม่ใช่ โอเคเราก็จะไปซื้อไอ้ bamboo เอ้า bamboo ไม่อย่าหลบหน้าเราสิ โอเคเราจะซื้ออันนี้กันเลยนะท่านผู้ชม 4,000 นี่ แล้วก็เราจะไปซื้อนั้นด้วย เราก็จะซื้อ tomato seed ไป ก็จะมาซื้อทีเดียว นี่ไงค่อนข้างเติบโต เราก็จะกลับไปที่ garden ของเรานะ ก็จะวาง จะวางตรงไหนดี โอ้เต็มไปหมดแล้วเอ้ยอ๋อเรามียังมีนี่อีกมีอีกเราจะวางตรงนี้ กดวางนะอ๋อนี่ไงวางได้แล้วโอเค เราก็จะรอมันเติบโตนะครับท่านผู้ชม ค่อยๆเติบใหญ่ เฮ้ยอะไรนะ อะไรอ่ะจะแอคเหรอ จะแอคหรือจะให้เอาดีๆเอาดีๆจะแอคหรือจะให้เฮ้ยคนดีเหรอ เฮ้ยผมเติบใหญ่เติบใหญ่ เป็นเพื่อนด้วยกันละกันอะไรนะใช้นี่เหรอเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าของดีขนาดนี้แกใช้นี่เลย
Nice.
ก่อนผมได้ใช้นี่ครับท่านผู้ชมแล้วเมื่อกี้เหมือนแบบมีคนมาอะไรให้ของผมด้วย เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เรามี140,000แล้วครับท่านผู้ชม ผมรวยแล้วครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำสคริปต์รอของดีๆมาขายแล้วก็จะซื้อของแรงๆไปเลยนะครับ โอ้โหไม่ต้อง140,000เราถือว่าก้าวกระโดดได้ไกลมากเลยนะเนี่ย พัฒนาเลยเว้ยทุกคนดูผมนะเดี๋ยวผมก็แซงทุกคนหมดละ ดูเอาละกันแค่นั้นละ
1億ボル。オーリー。
อะไรนะอะไรอะไรอะอะไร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 อะ เกิดอะไรขึ้นอะ เกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นอะ เอ้ยอะไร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 อะโอ้ยการฟ้าผ่าที่ทำให้ผลไม้ปีศาจของเรานี่มันพัฒนาขึ้นหรอ เกินไปหรือเปล่าครับโอ้ยแล้วมันเวลาโดนมันโดนหมดเลยเนี่ย น่าจะโอกาสที่จะเกิดแบบน่าจะยากอยู่นะ นี่ไงนี่ไงที่เราอันนั้นรอบที่แล้วครับท่านผู้ชม อ๋อรอบที่แล้วก็น่าจะได้มาจากแบบนี้ด้วยละมั้งครับ โอเคโอเคเราก็จะไป อุ้ยโอ้เกินไปเกินไป เกินไป700,000โอ้ยดูครับท่านผู้ชมผมนี่ ค่อนข้างพัฒนามาไกลมาก ดูการเจริญเติบโต ไรนาเราครับท่านผู้ชม เรารอสัก20 วิ มันจะได้รีแล้วพอมันรีเสร็จปุ๊บเราก็จะซื้อของที่ราคาแพงที่สุดเพราะ700,000ของเราในตอนนี้ครับท่านผู้ชมมันซื้อได้หมดอยู่แล้วใช่ไหม นี่ ดูครับท่านผู้ชม แบบค่อนข้างแบบเติบโตค่อนข้างเร็วอะครับท่านผู้ชม Reset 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 แล้วครับ อุ้ย 100,000ครับ mango นี่ดูนะครับท่านผู้ชม เราจะซื้อมา1 อัน โอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ย เก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อนนี่ดวงเราดวงดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ เก็บของก่อนนี่เก็บของก่อนเหมือนที่ผมพูดใน part ที่แล้วนะครับถ้าผม มีเงินเยอะๆแล้วผลไม้แบบพวกนี้ก็ ไม่ได้จำเป็นสำหรับเราอีกต่อไปแล้ว โอเค mango seed ที่เราได้มาในราคา100,000นี่ค่อนข้างพัฒนานะครับท่านผู้ชม ไป วางตรงไหนกันดี ขอเราจะขอวางให้มันเป็นระเบียบหน่อยละกัน นี่ดูความเติบเดี๋ยวเราจะมันเดี๋ยวมันจะเติบใหญ่นะครับคุณผู้ชม อยากรู้มากเลยว่าไอ้มันทำอะไรได้บ้างอะทุกคน Watering can ไปรอกันต่อ เผื่อมาแล้วเผื่อมาแล้ว โอเครอกันต่อ ของที่ผมรอมาตั้งนาน Mushroom seed เห็ดอะครับท่านผู้ชมโอ้ยแล้วมันมีถึง20สต็อก บ้านะ150,000โอเคผมเหมาแล้วเหมาหมดตัวแค่นั้นแหละโอเค ก็จะไปปลูกกันเลย เอามาผมอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเค โอเคผมเริ่มเรียนรู้แล้วคุณผู้ชม จะไว้ฝั่งนี้นะ แล้วผมจะให้มันเป็นระเบียบหน่อย โอเคทุกคนแล้วนี่เราก็จะรอมันเติบโตนะคุณผู้ชมเนี่ยผมวางไปแล้วประมาณ5อันละมั้งถ้าจำไม่ผิดอันละ150,000 5อันก็เท่าไหร่อ่ะฝากผมคิดด้วยละกัน โอเค แล้วมะม่วงก็เริ่มโตใหญ่แล้วครับผู้ชมโอเค แต่ทำไมมะม่วงมันหนักจังเลยทุกคน20 โลเลยนะ มะม่วงมหัศจรรย์จริงๆ
แล้วเราก็จะรอมันเติบโตนะครับท่านผู้ชม
ไอ้ทุกคนมันเติบโตแล้ว โอ้ผ่านมาต้องแบบประมาณแบบ10 นาทีแล้วนะทุกอย่างเลยอะ ค่อนข้างพัฒนาคุณผู้ชม อุ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ โอเคเราจะมาเก็บกันเลยนะครับทุกคน อุ้ยมาเก็บอย่างนี้เลยเหรอ อะไรเนี่ย โอเคทุกคน โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เราจบ ไปด้วยอันนี้ละกัน33 กิโล โอเคสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับช่อง KEWINTUS ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ว้าว